สวัสดีเพื่อนๆชาวบาส NBA ทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ชื่อฟิลหมายเลข 82 นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม NBA 2K14 ใน mod Kuroko ปะทะ SlamDunk นะครับผม นี้เป็นการเปิดซีรีส์แรกแล้วก็เป็นคลิปแรกของผมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับเราไปเริ่มซีรีส์แรกกันเลยนะครับ ผมจะเล่นเป็นทีมโรงเรียนโชคุนะครับ เล่นเป็นโหมดถ้วยนะครับ เป้าหมายของผมก็คือผ่านเข้าไปเจอกับ ทีมโรงเรียนเซรินให้ได้นะครับผม ทีมแรกที่เราจะเจอวันนี้ก็ คือทีมมิซูโฮะนะครับจากคานากาวะผมทีมโชคุจากคานากาวะเหมือนกันนะครับผม โอเคเราไปลุยกันเลยครับ จัมบอลนะครับ โอ้ยฝ่ายเขาได้ลูก โอ้โหบินมาเลย เย็ดเข้ ง้างมาจากไหนวะน่ะโอ้โห มาที่มิยางิครับ สกุระงิ เอาไง สวย ลูกโทษน่าจะแย่นะครับผมสกุระงิเนี่ย แหมนี่ไง กันเอาไว้อย่าให้มันทำได้ ผมว่าผมน่าจะแพ้นะเพราะว่า status ของ ค่าพลังของเขาเก่งกว่ามากนะครับ มิซุอิ3คะแนนครับโอเคเก็บไปได้สวย กันไว้อย่าให้มันเข้ามา กันไว้อย่า จะทำอะไรจะเข้าก็เข้ามาดิ นี่แน่ rebound เก็บให้ได้ โอเคเก็บได้แล้ว มาที่มิยางิครับเจ้าหนุ่มสายฟ้าแลบ กระเจียวความเร็วแสงเอ้ยไม่ใช่เท้าความเร็วแสงนะครับ ลูคาว่าซอง โอเคครับ ตอนนี้ผมนำ8เขา4นะครับเขา4แต้มผม8แต้มนะ โชว์มือไว้ โอเคไปเลยมิซุอิ สวนกลับเข้าไปโอ้ยเขาตั้งโซนวงในครับเอาชิบหาย backcourt โถูช้าไงอาคางิแม่ง มัวกินกล้วยอยู่นะครับ <laughs> กันไว้ เขาจะสกรีนครับ เรียบร้อยแน่เลยเนี่ย โอเคฟ้าฝนเป็นใจนะครับไม่ให้เขาลงได้นะครับ ลงไหมไม่ได้ครับทำไม่ได้ งานเข้าแล้วครับ ถ่วงเวลาไว้ให้มันหมดช็อตคล็อกไปเลย เอาหลุดแล้วชิบหายละ ฟาวด้วยอย่าลงลงด้วยยัดเข้ ไปเลยลูกเขาว่า ต่อมาที่สกุลงิ ส่งคืนลูกเขาว่าสวยครับต่อคืนไปสวยครับหลุด แล้วแหละ หลุดแล้วแหละ เอ้ยไม่ได้สักทีหนึ่ง นี่จะมาอลิองอลิอุปอะไร เอ้าเขาได้คะแนนเหรอเมื่อกี้ อ๋อขอโทษทีครับดูผิดไป นี่แน่ เขาเปิดบอลมาครับ จะทำไง จะวงนอกหรือวงในน่ะ เป้าหมายเราก็คือฝ่าทุกทีมนะครับเพื่อไปให้ถึงทีมเซรินเป้าหมายของเรานะครับ เราจะแพ้นัดแรกไม่ได้เด็ดขาดนะครับ ผมจะสู้เพื่อทุกคนนะครับผม โอเคครับ ต้องผ่านมันไปให้ได้ครับศึกนี้ ไปเลย นี่ไง โอ้เขาไม่หลงครับโอเคสวย สวยทำไม่ได้ครับ ทำไม่ได้ เฟดเอาเวก็ไม่ลงอีกครับ อาศัย rebound โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ ลงอยู่แล้วอาคาเงียระดับนี้แล้ว อ่ะ อย่าพลาดนะ โอเค ห่างกัน4แต้มอะไรก็ไม่แน่นอนนะครับ บาส1วิก็ยังมีค่านะบาสอ่ะ ดันมันออกไป ย้ายมันเข้ามา อย่า โอ้โห ไปเลย ปราการนั้นแข็งแกร่ง โรงเรียนโชคุขึ้นนำโดยลุคาวะไคเดะ เคยสงสัยไหมครับว่าในอนิเมะ เรื่องบาสหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับคำว่า S เนี่ยหมายถึงอะไรนะครับ S หมายถึง scorer นะครับหรือตัวทำคะแนนของทีมนั่นเองนะครับ โอเค โอเค ได้ฟรี เฮ้ย ได้ดี14 แต้มต่อ 11 นะครับ เฮ้ย rebound ไว้ rebound ไว้ ทำไม่ได้อ่ะ อย่าลง เป็นนักกล้ามบ่นี่ โอ้โห ตัวมันใหญ่แท้ โอเคครับ จบ quarter ผมได้เปิดนะครับ เข้าไป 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 ผิว ผิวอะโจอะโจ โจ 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 จู เอา ทำอะไรไม่ถูกบอกลูกค้าว่าครับ เล่น3คะแนนอย่างเดียวอะ โห ไม่ลงเลยอ่ะ ไม่แม่นเลย อย่า อย่า โอเค โอเค ไป สวนกลับ ใจเย็น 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 โอ้ย ใจเย็น จะยิงก็ยิง จะยิงก็ยิง ไม่เข้าหรอกเราสักยันมา ดีแน่ เล่นของมาครับ <laughs> เล่นของวะ เฮ้ย ออกไปเลยนั่นแหละ thank you โอเคครับ ดูเหมือนว่าทีมผมจะพลังงานลดเต็มทีแล้วนะ เข้ามาครับ ทำไงเดียเนี่ย เล่นยังไงเดีย เฟดเอาเว โอเค อย่าแพ้เลยนะ นัดแรกนะ ขอชนะนะ โอ้ย ถ้าขอได้คงไม่ต้องมาแข่งกันหรอกเนาะ ซากุระงิเล่น3แต้มไม่ได้นะครับ พลัง0ครับ มิซึอิ โอเคครับ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ มิซึอิได้อยู่ครับ มีมิซึอิกับลุคาว่านะครับ ที่เล่น3แต้มได้นะครับ มิยางินี่ตามการ์ตูนเลยครับ เร็วอย่างเดียวครับ ทำเฮียอะไรไม่ได้เลยครับ เร็วอย่างเดียว โอเค โอเคครับ ผมจะเน้นที่มิซึอินะครับ ผมจะเน้นวงนอกนะครับ เพื่อจะล่อ ให้เขามาประกบ man to man นะครับ แล้ววงในก็จะว่าง ผมจะส่งให้อาคางิทำแต้มตรงนั้นนะครับ นี่เป็นกลยุทธ์ของเรานะครับ ขอเรียกกลยุทธ์นี้ว่าล่อเสือออกจากถ้ำนะครับผม เห็นไหมครับ เขาส่งคน เขาจะเริ่มออกไปกดดันวงนอกแล้วนะครับผม แล้ววงในก็บีบเข้ามานะ ทำให้ผมเล่นลำบากมาก โอเค สวย คิงของหมุน เฮ้ย อย่าหลอก อย่าหลอกเยอะ อย่าหลอกเยอะ เดี๋ยวเราจะงง ไม่ใช่อะไรหรอก โอ้ เขาตามมาติดๆเลยครับ เขาตามมาติดๆเลยครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะชนะหรือเปล่านะ <laughs> แต่ก็จะชนะครับ จะพยายามครับ โอ้ย มิซึอิช่วยชีวิตไว้อีกแล้ว 3แต้มนะครับ มิซึอิยิงไป5ลง4นะครับ โอ้ย พูดไม่ทันขาดคำโดนเลย สวย เฟดเอาเวครับ โอ้ยห่าง5คะแนนนี่ มันไม่แน่นอนนะคนเราจริงๆด้วย ไม่แน่เขาอาจจะพลิกเกมนี่ไงพูดจะไม่ทัน ขาดคำเลยโดนซะแล้ว เฟด ขึ้น ลงเหอะลูกโทษก็ยังดีนะครับผม ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับ ทำไมไม่ค่อยลงเนี่ย ลงเหอะ ลงเหอะโอเคโอ้โหทุลักทุเลมากเลยกว่าจะลงแต่ละลูกเนี่ยซากุระเงะฮะ จะกบ <laughs> ขอโทษครับพูดผิดจะจบ quarter ที่2แล้วนะครับ ครับ ขอบคุณนะพี่ยอมเลยครับ ว่าง โอ้ยไม่ลงเลยอ่ะ ก็จบ quarter ที่2ไปนะครับผม โอเคครับเรามาต่อที่ quarter ที่3เลยนะครับ เจาะเข้าไปเย่อย่อย่อดันอย่างเดียวครับ มิซึอีอีกแล้วโอ้โห ผมยกให้เป็นMan of the Match ในนัดนี้เลยนะครับสำหรับมิซึอิฮิซาชินะครับ เอ้ยโดนหลอก นี่ไงไปเลยมิยางิพาบอลขึ้นไป ถูกตัดไปอีกแล้วแหม ไม่ได้เลยเผลอแป๊บเดียวไม่ได้เลยพวกนี้ สงสัยล้วงกระเป๋าตังมาก่อนแน่เลยครับส่งปุ๊บตัดส่งปุ๊บตัดเนี่ย พาบอลขึ้นไป ห่างกันแค่แต้มเดียวเอาอะไรไม่ได้ เฮ้ย ย่อใช้ความแข็งแกร่งครับโอเคโอเค โอเค35-32โอเค แต่เพิ่งสังเกตนะทีมเขาหล่อๆงั้นเลยนะ มาดูทีมผมดิ ทีมเขาหล่อๆงั้นเลย ดูทีมผมดูทีมผมมีทั้งกอริลล่ามีทั้ง หัวแดงมีทั้งคนตัวเตี้ยนะ <laughs> โอเค แต่กองทัพเจ้าปัญหาของผมจะไม่แพ้เด็ดขาดครับ ลงโอเคได้ฟาวด้วย โอ้ย อุ้ยเกือบแล้ว ส่งไป พาขึ้นไป เฟดปุ๊บดึง แม่เขาไม่หลงครับเขาไม่หลงครับเมื่อกี้ อยากจะหลอกให้หลงนะครับแต่เขาไม่หลงครับ เขาไม่หลงครับ เอาละครับห่างกันแต้มเดียวอีกแล้วครับโอ้โห สู้กันมันมากครับนัดนี้ ผมกากเองครับ <laughs> มาดูเอาเก่งไม่มาช่องนี้ครับช่องนี้ไม่มีความเก่งครับ เล่นเอาฮาครับไม่เล่นเก่งไม่เน้นเก่งนะครับเน้นฮาครับสายฮา โอเคครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ พอไปวัดได้ไม่เป็นไรลงลูกเดียวก็ยังดีกว่าไม่ลงเลย rebound ไป8ลูกแล้วครับสำหรับซากุระงิฮานามิจิ เฮ้ย โอเคครับ โอเคครับ อย่ายิงอย่านี่ไง สวนกลับไปเลย fast break มีอย่างงี้ โอ้ย double cut ครับโอเคครับสวย เพื่อนๆหลายคนยังไม่รู้นะครับว่าเล่นพวกเกม NBA 2K นี่ double cut หลบบล็อกยังไงนะครับ ถ้าเป็นจอยนะครับถ้าคุณตั้งเซตไว้ปุ่มไหนคุณก็กด ยิง เวลายิงชูตนะครับกด2ทีย้ำๆนะครับเวลาเข้าไป layup นะครับมันจะเป็นการหลบบล็อกนะครับ จะไม่ให้โดนง่ายๆนะ แต่ถ้าใช้ก็ควรระวังด้วยนะครับ ว่าเจอคนตัวสูงกว่านี่ทำไปก็ไม่มีความหมายเหมือนกันครับ เป็นอะไรเนี่ยวืดเหรอเหนื่อยเหรอ สงสัยเมื่อคืนไม่ได้นอนแน่เลย อย่า rebound โอ้โหนักกล้ามในชั้นเลยเนี่ย โอ้โหจานขี้โกงเหมือนเนี่ยเอานักกล้ามมาเล่น โอ้โหดูดิทีมเขาแม่งหล่อๆงั้นน่ะ แล้วดูทีมผม <laughs> ดูทีมผมดูไอ้หมายเลข4กับหมายเลข10นะครับ ยึดเข้กล้ามขนาดนี้ไปเล่นกล้ามเหมือนพี่อย่ามาเล่นบาสเลยผมกลัวแล้วเนี่ย กล้ามใหญ่ไข่เล็ก เอ้ยไม่ใช่กล้ามใหญ่ใจเล็กนะครับ ผมไม่กลัวครับ พวกกล้ามใหญ่ใจเล็กเนี่ย มาเถอะ rebound ได้ โอเค ไปเลย อย่าไปกลัวครับ โอ้โห ลูกเขาว่าบินมาเลยลูกนี้ ประกาศให้รู้ครับว่าของเราใหญ่นะครับ เอาไป พลังจักรแล้ เอ้ย โอ้ยจะปิดเต็มคอร์ดเหรอ ไม่ได้หรอก อย่าบอกให้ โอ้ยมิซึอิเริ่มเน่าแล้วครับ ไม่ลงนะครับ เหนื่อยครับ เหนื่อย เหนื่อย เวลาเหนื่อยส่วนมากจะยิงไม่ค่อยลงกันนะครับ โอ้ rebound ได้ โอเคครับ ทีมเกมรับผมยังเก็บ rebound ได้ดีอยู่นะครับ ยังเก็บ rebound ได้ดีอยู่ เอ้า ถูกบล็อกอีกแล้ว เฮ้ย ห่างกันแต้มเดียวเลยครับ ดูดิ เฮ้ย ชนะนี่ยากจริงๆนะครับ ขอสวยๆเถอะมิซึอิ ได้ไหม ผมว่าผมโดนนำแล้วแน่เลยครับ เกมรับผมมันช้านะครับ ยา โอเค มาลุยกันที่ quarter ที่4เลยนะครับผม เป็น quarter สุดท้าย ตัดสินชี้ชะตาครับ ระหว่างทีมโชคุปะทะกับมิซูโฮะใช่ไหม โอ้โห ดูดิ แม่งขี้โกงเอานักกล้ามมาเล่นน่ะ ไปเลยเด็กแว้น โอ้โห ลงด้วย 48-48 แล้วนะครับผม 3 แต้มแน่เลยอ่ะ ลงแน่เลย โอ้โห ไม่ได้นะครับ ต้องเอาคืนนะ แบบนี้ต้องเอาคืนแล้ว จะมาแพ้อย่างนี้ มันไม่ได้ เอาคืนไป ไม่ลงอีก rebound ให้ได้ ยังครับ ผมยังจะสู้นะครับ โอเค เก็บ rebound ไว้ ไปให้ได้ ไปให้ได้ โอเคครับ โอเค เราได้ฟาวล์กับลูกโทษนะครับ free throw อีก1ลูกนะครับ ถ้าเรายิงลงก็จะเป็น3คะแนนนะครับ เก็บทีเดียวแถมยังได้ฟาวล์ด้วยนะครับ เราต้องทำให้ได้นะครับ โอเค A บวกครับ โอ้ย เท่ากันแล้วนะครับ เวลาเหลือแค่ ดีว่า4นาทีแล้วกันนะครับ โอเค กันไว้ได้ กันไว้ได้ man to man ไป rebound ให้ได้ดิ โอ้โห นักกล้ามอีกแล้วอ่ะ โอ้โห งานช้างแล้วครับ เปิดมาก็เจอทีมเก่งเลยครับ แหม โอ้ยยังเจาะไม่ได้เลยอะ เกาะอะไรวะ เจาะไม่เข้าเลยอะ ดูดิ กันไว้ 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 เต็มโซนไว้ เต็มโซน อย่าให้เขาเข้ามา อย่าดิ ตี โอ้ย ห่างกัน5แต้มเลย เอ้ย 4ดิ 4 ห่างกัน4แต้มนะครับ เพราะเมื่อกี้มิสึอิลดช่องว่างมาให้นะครับ เหลือแต้มเดียวนะครับ ตอนนี้ โอเค เขาจำเป็นต้องขอเวลานอกนะครับ เพื่อจะหยุดเกมฝ่ายเรานะครับ แล้วก็ให้ นักบาสได้พักนะครับผม กันไว้ กันไว้ โอ้โห เขาลงอีกแล้วอะ ช่องว่างตอนนี้3แต้มครับ โอ้ยไม่ได้อะ ทำไม่ได้ โอเค ลดมาเหลือ1แต้มแล้วนะครับ ช่องว่าง กันไว้ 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 สุดความสามารถเลย พลังจักรแล้ เก็บให้ได้ โอเค โอเค นี่เป็นโอกาสดีนะครับ ที่เราจะขึ้นนำนะครับ ว่างอย่างนี้ โอเคครับ นำมาแล้วครับ นำมา2แต้มนะครับ ถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้ ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ โดนเอาคืนอีกแล้วครับ เอาใหม่ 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 อย่าล้น อย่าล้น เอาใหม่ เอาใหม่ ไป อาคางิ เข้าไป อาคางิ โอเค โอเค โอ้ย เหนื่อย ประกบเต็มโซนไปเลย ประกบเต็มโซนไปเลยครับ อย่าให้เขาเข้ามานะ อย่าให้เขาเข้ามานะ อย่าดิ อย่า แหม ผัดกันเอาคืนอยู่นี่แหละ โอเค เอาคนที่เลี้ยงลูกที่สุด พาบอลขึ้นไป ลูกเขาว่า ลงเถอะนะ โอ้เหลือ1 นาที กันไว้ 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 กันไว้ให้สุดชีวิตเลย อย่ายิง ขอเลยพี่ พี่ครับ ใจเย็น พี่ โอ้โห ได้ฟาวโอเคครับ โอเคครับ โอเคครับ เฮ้ย มีสิทธิ์ชนะครับ มีสิทธิ์ชนะครับ ถ้ากันลูกนี้ได้นะครับ ถ้ากันได้ผมจะถ่วงเวลาให้หมดนะครับ เพื่อที่เราจะได้ชนะนะครับ เราจะกันให้สุดชีวิตนะครับ โอเคครับ เราจะกันให้สุดชีวิตนะครับ โอ้โห ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ กันไม่ได้ครับ ลูกนี้ผมห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ และแน่นอนครับ คนที่จะสวนกลับมีอยู่คนเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่อาคางิก็ลูกคาว่านะครับผม อาคางิดันเข้าไป โอ้โห แพ้ครับ แพ้ครับผมนัดนี้ ยังไม่แน่ครับ 20 วิ เรายังมีโอกาสนะครับ โอ้โห หมดแล้วครับ โอกาสผมทำมันเสียเองครับ ไม่น่าเลยอ่ะ โอ้แต่ก็ยอมรับว่า เอ้ย จะทำฟาวล์เขาทำไมเนี่ย ถ้าเรายิง3แต้ม ถ้าเรายิง3แต้มลูกนี้ลง เรามีสิทธิ์ได้ต่อเวลาครับ เพราะฉะนั้นผมจะหวังพึ่งที่ มิซึอิครับ โอ้โห โดนอีกแล้ว แม่ เร็วจริงๆเลย บอทเก่งนะครับ บอทเก่งนะครับ ไม่ใช่ไม่เก่งนะครับ เก่งมากเลยนะครับ แพ้ครับงานนี้ แพ้อะ ดูดิ ไม่ลงเลยอ่ะ โอเคครับ แพ้ไปครับ แพ้ไป4คะแนนนะ เฮ้ย 5คะแนนนะครับ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับซีรีส์แรกนะครับ ใครที่เป็นแฟน SlamDunk หรืออะไร อย่าโกรธผมเลยนะครับผม เน้นเอาฮาครับ แต่ผมก็จะพยายามสู้ต่อไปนะครับ แพ้ครั้งเดียวไม่เป็นไรครับ แพ้แล้วลุกขึ้นใหม่คือยอดคนนะครับ โอเค สวัสดีครับผม